เขาทำอะไรของเขานะ
คุณก็มาสมัครงานที่นี่เหมือนกันเหรอครับ
ใช่ครับ
แล้วคุณจบอะไรมาครับ
ผมจบแค่ม หก ครับ
อะไรนะ จบแค่ม หก แกกล้ามาสมัครงานที่นี่อีกเหรอ หน้าไม่อายวะ แกดูอย่างฉันสิ จบตั้งปอโทเลยนะเว้ย
แต่ในใบสมัคร เขารับตั้งแต่วุฒิม สามขึ้นไปนี่ครับ
แล้วยังไงวะ แกคอยดูแล้วกัน ว่าเขาจะเลือกรับใคร ระหว่างคนที่จบปอโทอย่างฉัน กับม หกอย่างแก ไปดีกว่าวะเสียเวลา นี่มันอะไรกัน บริษัทก็ออกจะใหญ่โตแต่ทำไมถึงโลกขนาดนี้นะ อะไรกันนะกันหนา ฉันเริ่มจะหมดความอดทนกับบริษัทนี้แล้วนะ เฮ้ย ถ้าแกจะทำทุกอย่างขนาดนี้ ทำไมแกไม่มาสมัครเป็นพนักงานทำความสะอาด กับรปภไปเลยเหรอวะ เฮ้ย อย่ามานั่งใกล้ฉันนะสกปรกก็สกปรก เหม็นก็เหม็น เธอไป
ใครใช้ให้คุณมาเก็บขยะ นี่มันหน้าที่ของฉันนะ
เอ่อผมแค่
นี่แกเองเหรอ ที่เป็นแม่บ้าน ทำไมไม่รู้จักทำความสะอาด ทั้งรกทั้งสกปรก
ฉันกำลังจะเก็บอยู่ค่ะ แต่ผู้ชายคนนี้มาแย่งฉันทำซะก่อน
อืม นี่แกอาบน้ำมาทำงานบ้างวะเนี่ย เหม็นก็เหม็น คอยดูนะ ถ้าฉันได้ทำงานที่นี่เมื่อไหร่ ฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย ทำไมบริษัทนี้ ถึงไม่สวยงามเหมือนที่ฉันคิดเลยนะ
ผมเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ครับ แล้วไม่ต้องรอให้ใครบอก ดีกว่าปล่อยให้มันรกอยู่แบบนั้นครับ
สวัสดีครับ ผมพร้อมสัมภาษณ์งานแล้วครับ
คุณคะ ฉันไม่ใช่ประธานบริษัทนะคะ
อ้าว ถ้าคุณไม่ใช่ เราจะเป็นใครล่ะครับ
ก็คนที่คุณขู่ ว่าจะไล่เขาออกเมื่อกี้ไงคะ
ฮะ ที่แท้คุณก็คือ
ใช่ ฉันนี่แหละ คุณฟังไม่ผิดหรอก
เออ แล้วทำไม คุณถึงได้แต่งตัวแบบนี้ล่ะครับ
คุณแนนจะทำแบบนี้จริงๆเหรอคะ
วิธีนี้แหละ จะทำให้เราได้คนดีๆ เข้ามาทำงานในบริษัท เดี๋ยวคุณทำตามที่ฉันบอกนะ
ได้ค่ะคุณแนน
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณเฟิร์ส คุณผ่านบททดสอบของฉันค่ะ
อะไรนะครับ ผมยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรเลยนะครับ
ในใบสมัคร ฉันก็ระบุไว้ชัดเจนแล้วนี่คะ ว่าการคัดเลือกของทางบริษัท อาจจะใช้วิธีการสัมภาษณ์ หรือบททดสอบก็ได้ คุณคงอ่านไม่ครบสินะคะ
มันไม่มีบริษัทที่ไหน ที่รับสมัครพนักงานด้วยวิธีแบบนี้หรอกนะครับ เสียเวลาผมจริง
คุณเฟิร์ส ยินดีด้วยนะคะ พรุ่งนี้มาเริ่มงานวันแรก อย่ามาสายล่ะ
ครับผม ขอบคุณมากๆเลยนะครับ